สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เฮามาต๋ามถนนสาย 3013 นะครับ แยกจากถนนวงแหวนรอบ 3 บริเวณใต้สะพานนะครับ เฮาแยกมาตางซ้ายมือนะครับ จะมีตางเลี้ยวเข้ามาตางปากซอย จะมีป้ายจื้อวัดอยู่นะครับ มาต๋ามแผนที่เลยนะครับ จากถนนใหญ่เข้ามาสาย 3013 แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าซอยมาแหมน้อยเนาะครับ เข้ามาตรงนี้ก็จะมีฮั้วสีขาวๆ เป๋นประตู๋วัดนะครับ มีประตู๋วัดสองข้าง เสาประตู๋ก็มีฮูปปั้นสิงโตตั๋วใหญ่ตั้งอยู่เลยครับ วันนี้เฮาก็จะมากั๋นตี้วัดเจติยานุสรณ์นะครับ บางคนก็ฮ้องว่าเป๋นวัดยางพระธาตุนี่นะครับ เพราะว่าแถวนี้เป๋นบ้านยางพระธาตุเนาะครับ ฮูปปั้นสิงห์นี่ก็บริเวณสร้อยคอนี่ก็ทำเป๋นฮูปดอกไม้ดูงามแปลกต๋าดีนะครับ สำหรับสิงห์สองตั๋วนี้ ก็คงเป๋นศิลปะของตางบ้านนี้เปิ้นเนาะครับ ไปครับ ไปกับ gotrivogo เหมือนเดิมครับ ลุงตีมาโวเหมือนเดิมเนาะครับ อันว่าวัดยางพระธาตุนี่นะครับ ก็จะดูร่มรื่นด้วยต้นยางนะครับ เหมือนจื้อในต๋ำนานของเปิ้น เปิ้นฮ้องว่ายางปั๋นธาตุ หรือว่ากะเหรี่ยงแบ่งพระธาตุนี่นะครับ เปิ้นก็มีต๋ำนานว่ามีจาวกะเหรี่ยง เปิ้นมีพระธาตุ ได้พระธาตุมาเนาะ แล้วก็เอามาแบ่งมาปั๋นกั๋นตี้นี่นะครับ มาสร้างวัดสร้างวาเนาะ เข้ามาสุดถนนนี่ก็จะมีพระพุทธรูปสีทองนะครับ ดูแล้วก็น่าจะเป๋นปางประธานเอหิภิกขุอุปสมบทนะครับ ดูๆ ไปก็คล้ายๆ กับปางปฐมเทศนาเหมือนกั๋นครับ แต่ว่ามือซ้ายของเปิ้นเนี่ยผายออกเนี่ยนะครับ ก็เหมือนกับเป๋นปางเอหิภิกขุอุปสมบท น่าจะเป๋นประมาณอย่างอั้นนะครับ เต้าตี้ศึกษาดูนะครับ รูปปั้นพระนี่ก็หันมีหลายตี้นะครับ ตี้เป๋นลักษณะอย่างอี้เนาะ ก็มาดูตังหลังพระองค์นี้แหมกำนะครับ ก็จะหันว่ามีอาคารหลังน้อยๆ น่าจะเป๋นหอเสื้อวัดเนาะ หอเสื้อวัดของตี้นี่นะครับ เปิ้นแป๋งติดกับพื้นเลยนะครับ ตังในก็มีรูปปั้น มีพระพุทธรูปองค์เล็กๆ น้อยๆ ตั้งอยู่นะครับ มีเครื่องบูชาต่างๆ วางภายในตวยนะครับเนาะ ก็เป๋นธรรมเนียมนะครับ เวลามาวัดมาวาก็ไหว้เสื้อวัดเสื้อวา บางคนก็เจื้อว่าเสื้อวัดเสื้อวานี่ เปิ้นเป๋นตุ๊เก่า ตุ๊หลวงเก่า เป๋นตุ๊เจ้าอะหยังตี้เกยอยู่วัดอยู่วา เปิ้นก็มาอยู่ตี้นี่นะครับ ตี้หอเสื้อวัดนี่นะ จากบริเวณนี้นะครับ เฮากอยไปตางซ้ายมือจะเห็นอาคารทรงสูง เป๋นทรงจตุรมุขครับ ดูจัดงามนะครับ น่าจะเป๋นหอระฆังเนาะครับ เปิ้นแป๋งไว้งามแต๊ๆ ครับ ตังบนนี่ก็จะเป๋นอันอาคารทรงล้านนาเนาะครับ ตังลุ่มเป๋นอาคารสี่เหลี่ยมย่อมุม เฮามาเตียวดูนะครับ จะหันว่าตังลุ่มตี้เป๋นอันสี่เหลี่ยมย่อมุมนี้เปิ้นก็มีลวดลายกาบลายประจ๋ำยามอะหยังตกแต่งไว้อย่างงามครับ บริเวณฐานตังลุ่มนี่ก็ฮู้สึกว่าจะเป๋นลายบัวคว่ำนะครับ ส่วนบริเวณเสานี่ก็เป๋นลายกาบล้านนาเนาะ เปิ้นเอามากาบไว้นะครับ ตรงก๋างๆ นี่ก็เป๋นลายอันประจ๋ำยามนะครับ น่าจะเป๋นประจ๋ำยามเนาะ สีทองนี่นะครับ เป๋นลายปูน เปิ้นก็แต่งไว้หมอกงามครับ ส่วนตั๋วอาคารนั่นก็เป๋นอันหินขัดก็ว่าอย่างใดเนี่ยนะครับ ส่วนตังลุ่มนี่ก็จะเป๋นลายบัวคว่ำ บัวหงาย บัวคว่ำเนาะครับ ลายบัวคว่ำ เป๋นฐานลุ่มสุดครับ จากเฮาดูลวดลายตังนอกแล้วก็ลองเตียวผ่านอันฮาวบันไดตั๋วเหงาเนี่ยเข้าไปตังในก็จะหันว่าในอาคารนี่มีเสารับโครงสร้างนะครับ เปิ้นตกแต่งลวดลายจัดงามครับ เป๋นลายกนกอย่างนี้ใส่สีทองไว้เนาะ สี่ต้นครับ มาดูใก้ๆ ก็จะหันว่าลวดลายเป๋นลักษณะอย่างนี้นะครับ ทาสีทอง เตียวขึ้นขั้นไดไปครับ บันไดเปิ้นก็เรียบๆ ง่ายๆ แต่บ่มีราวบันไดนะครับ ตั๋วบันไดก็ค่อนข้างจิงแล้วก็กีดหน้อยเนาะ เตียวขึ้นมาก็จะหันเสานะครับ นี่ขึ้นมาจั๊นสองเนาะ จั๊นสองนี่ก็มีราวกั๋นตกเป๋นฮูปเหล็กดัด ฮูปเป๋นก่อบัวก็หันนะครับ แล้วก็ตรงลายรวงผึ้งตี้อันเฮาจะเห็นจากด้านนอกเนี่ยครับ สามารถมองเห็นพระวิหารได้ชัดนะครับ ชัดขึ้นมาแหมหน้อยเนาะ ส่วนตรงนี้ก็เป๋นราวกั๋นตกนะครับ ราวกั๋นตกตี้เป๋นลายก่อบัวเลื้อยออกไปนะครับ เตียวไปจั๊นต่อไปนะครับ จากจั๊นตี้สองเตียวขึ้นไปจั๊นตี้สามนี่ ขั้นไดก็แคบลงไปกว่าจั๊นสองแหมนะครับ ต้องเดินด้วยความระมัดระวังหน่อยนะครับ ก้อยๆ เตียวไปเนอะ คนเฒ่าบ่แนะนำหื้อขึ้นมานะครับ คนหนุ่มคนแน่นก็ขึ้นมาแอ่วมาดูได้นะครับ เพราะว่าจั๊นตี้สามนี่ห้องค่อนข้างแคบเนาะ เปิ้นค่อนข้างแคบ แล้วก็อันบ่มีก๋านตกแต่งใดๆ นะครับ นอกจากเสาเนาะ ตี้อันสี่ต้นตี้มีลายอยู่นะครับ จากจั๊นตี้สามนี่เฮาเตียวขึ้นจั๊นสี่นะครับ จั๊นสี่ขั้นไดแคบเหลือจั๊นสามก่อนนะครับ เตียวสวนกั๋นนี่บ่ได้นะ แต่เวลาขึ้นมาแล้วปะโถ ตี้นี่จัดงามเลยครับ จั๊นนี่เป๋นจุดตี้ใจ๊แขวนระฆังหลังคา เพดานเปิ้นก็ทาสีแดงนะครับ เขียนลวดลายเป๋นลายพระอาทิตย์ตรงก๋างระฆังนะครับ แล้วก็มีหงส์มีหยังบินรอบ มีดอกบัวสวรรค์ตวยนะครับ ส่วนบริเวณผนังนี่เขียนเป๋นรูปพระพุทธเจ้าในปางต่างๆ เนาะ เป๋นลายแต้มคำเนาะครับ เสาบางส่วนนี่เปิ้นก็ตกแต่งด้วยอันรูปเขียนนะครับ เป๋นลายดอกไม้นี่นะ ใจ๊เขียนสีเอา เสาบางส่วนก็เป๋นปูนเนาะครับ บริเวณช่องว่างนี่ก็จะทำเป๋นซุ้มพญานาค เวลาเฮากอยออกไปก็จะหันทิวทัศน์ต้นยางนานะครับ สูงใหญ่เลย ดูเข้ากั๋นได้ดีเนาะครับ กับวิวตรงนี้นะ งาม ดูมันจุ่มเย็นดีครับ ช่องอันตี้เป๋นช่องว่าง แล้วก็มีอันรวงผึ้งนี่นะครับ ก็ทำหื้อเป๋นลวดลายเนาะ ทำเวลาเฮาดูออกไปเหมือนกรอบหน้าต่างนะครับ ก็ดูจะหันวิวงามครับ ผ่านแต่ละช่องละช่อง ช่องนี้ก็จะหันนั้นต้นยางใหญ่งดงามครับ ตางด้านนี้ก็มีเป๋นพญานาค แล้วก็ตรงอันก๋างนี่เปิ้นก็จะเขียนลวดลายไว้ครับ ด้านทิศตะวันตกนะครับ ด้านนี้เป๋นตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ จะหันว่าเปิ้นจะติดลำโพง ตั้งลำโพงไว้ คงจะใจ๊เป๋นหอประกาศข่าวของหมู่บ้านตวยนะครับ เพราะว่าอันหอตี้นี่มันสูงเนาะครับ หอระฆังตี้นี่สูง จากด้านนี้จะหันพระวิหารในมุมสูงนะ ตางหลังก็เป๋นวิวทิวทัศน์ หันดอยสุเตพปู้นนะครับ มันก็เป๋นมุมมองแหมมุมมองนึ่ง ซึ่งจะหันได้บ่บ่อยนักนะครับ <laughs> เพราะว่าบ่ค่อยได้ขึ้นมาดูสูง นอกจากจะใจ๊โดรนเนาะครับ ถ้าเฮาบ่มีโดรนนี่ก็ต้องอาศัยขึ้นตี้สูงๆ กอยนะครับ ก็เลยหันบ่บ่อยนักนะครับ สำหรับมุมมองอย่างนี้เนาะครับ มุมมองตี้จะหันพระวิหารจากตางบน หันบนหลังคาเปิ้น ส่วนมากก็จะดูแบบแหงนๆ ดูเนาะครับ ก๊ำยันของตี้นี่ก็ใจ๊ปูนพิมพ์นะครับ ทำเป๋นรูปหงส์เนาะ เป๋นรูปหงส์นะครับ เอาก๊ำไว้ก็สวยงามไปแหมแบบครับ เตียวย้อนปิ๊กเข้ามาดูระฆังเปิ้นแหมกำนะครับ อาจจะเปื้อนสักหน่อยนะ นกเนิกมันนักนะครับ <laughs> หงส์ตี้บินตางบนก็บ่ฮู้เนาะ ก็ทำหื้อมีความเปื้อนสักหน่อยครับ ดูพอสมควรแล้วเฮาก็จะลงแล้วครับ จะหันว่าขั้นไดแคบนะครับ ต้องระมัดระวังในก๋านเตียวเนาะ จะขึ้นจะลงบริเวณนี้ห้ามสวนกั๋นนะครับ ก้อยขึ้นก้อยลงกำคนเนาะ ลงมาเป๋นตี้เรียบร้อยนะครับ เตียวมาดูวิหารเปิ้นจากตังลุ่มเนาะ ตะกี้ดูตังบนนะครับ ดูวิหารเปิ้นเป๋นอันอาคารคอนกรีตนะครับ ตังล่างยกพื้นขึ้นมานิดหน่อยนะ ไปทำเป๋นจั๊นนะครับ หลังคาส่วนหน้าก็ทำแบบล้านนานะครับ ตี้อันแปลกหน่อยก็คือทำยกพื้นขึ้นมาเนาะ ฮาวบันไดของเปิ้นนี่เป๋นรูปมกรคายนาคนะ ตั๋วตังซ้ายนี่เป๋นสีเงินครับ ส่วนตั๋วตังขวานี่เป๋นสีทองสำหรับตั๋วมกรนะครับ ตั๋วของพญานาคนะครับ ส่วนตั๋วของมกรนี่ก็จะเป๋นสีทองสีเงินสลับกั๋นนะครับ สลับกั๋นสองข้าง ส่วนหัวพญานาคนี่ก็เปิ้นทำลวดลายด้วยวิธีก๋านปั้นปูนนะครับ ลวดลายพลิ้วไหวสวยงามนะครับ อ่อนช้อย ส่วนด้านซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือนี่จะหันว่าพญานาคลำตั๋วเป๋นสีเงินเนาะ ส่วนมกรลำตั๋วเป๋นสีทองนะครับ สลับกั๋นเนาะ ส่วนตางขวาปู๊นพญานาคจะเป๋นสีทอง ตั๋วมกรจะเป๋นสีเงินนี่นะ <laughs> สลับกั๋นนะครับ สลับกั๋นก็งามไปแหมแบบนะครับ ลวดลายตี้เปิ้นใจ๊นี่ก็ใจ๊ประดับเสาวิหารนี่ก็เป๋นลายพิมพ์ปูนนะครับ เป๋นฮูปประจ๋ำยามช่อดอกไม้นะครับ เหมือนกับเป๋นจ้อดอกขึ้นไปเป๋นจ้อเป๋นจ้ออี้นะครับ มีก๋านประดับกระจกสีนิดๆ หน่อยๆ ครับ ส่วนใหญ่เป๋นสีทองเนาะ ส่วนปื๊นนั่นก็เป๋นกระจกเงาครับ ขึ้นมาบนหน้าวิหารนี่ก็ร่มรื่นหันหอระฆังงามครับ ตังเพก็จะเป๋นกุฏิเนาะ เฮามาดูตี้ตังข้างนะครับ ซุ้มประตู๋ข้างนี่เป๋นซุ้มหงส์ ก๋างซุ้มหงส์นี่เป๋นลวดลายตกแต่งเป๋นลายดอกไม้นะครับ ลายก้านโคดเนาะ ก็ได้สัดส่วนสวยงามดีนะครับ สำหรับลวดลายตี้นี่เปิ้นงามครับ ลายดูอวบอ้วน แต่ว่าอันจังหวะลวดลายอะหยังเปิ้นงามครับ จังหวะช่องไฟอะหยังก็เข้ากั๋นได้ดีครับ ซุ้มประตู๋ก๋างนี่เป๋นซุ้มพญานาคนะครับ แล้วตี้น่าสังเกตคือเป๋นนาคปากนกแก้วตวยนะครับ ส่วนบานประตู๋นั้นบ่ว่าจะเป๋นบานหลักหรือบานข้างนะครับ เปิ้นใจ๊ไม้เรียบๆ บ่มีลวดลายหยังครับ เป๋นไม้เรียบๆ ธรรมดานะ ก็งามไปแหมแบบครับ ลวดลายมันก็บ่มี ก็งามไปแหมแบบ ก็ทำหื้อตั๋วกรอบประตู๋นี่เด่นชัดขึ้นมา ลายบ่แข่งกั๋นว่าอั้นเต๊อะ <laughs> ว่าเฮากึ๊ดในแง่ดีก็จะเป๋นอย่างอั้นนะครับเนาะ มาดูด้านข้างวิหารนะครับ จะหันว่ากรอบหน้าต่างของเปิ้นนี่ตกแต่งไว้สวยงามเลยครับ ส่วนตังลุ่มของวิหารนี่เปิ้นทำเหมือนกับเป๋นห้องเตี้ยๆ นะครับ คงจะเอาไว้ใจ๊ทำประโยชน์ได้เนาะ เอาเก็บของก้าเป๋นห้องอะหยังได้อยู่นะครับ ห้องใจ๊อยู่อาศัยบ่แน่ใจ๋ว่าจะได้หรือเปล่า พอดีบ่ได้มุดเข้าไปกอยนะครับ เดินก๋ายไปก่อน มันเป๋นอันห้องเตี้ยๆ เฮากั๋วเจ็บแอว <laughs> ถ้าจะมุดไปกอยนะครับ หลังวิหารนี่ก็มีขั้นไดตางขึ้นสำหรับตุ๊เจ้านะครับ มีประตู๋ มีซุ้มประตู๋ตางหลังเหมือนกับประตู๋ตางหน้านะครับ ลวดลายของซุ้มอะหยังเปิ้นก็คล้ายๆ กั๋น เหมือนๆ กั๋นนะครับ ฝีมือก๋านทำก็ถ้าจะสล่าอันเดียวกั๋นนะครับ ก็เลยงดงามนะครับ ลายงามแต๊ครับ ลายงามแต๊สำหรับอันลายของตี้นี่ครับ ข้างวิหารนี่มีระเบียงทางเดินน้อยๆ เฮาสามารถเตียวได้รอบนะ จากระเบียงตรงนี้นี่เฮาก็จะสามารถมองเห็นพระธาตุได้ชัดเจนนะครับ พระธาตุพระเจดีย์เนี่ย จะเห็นว่าพระธาตุนี่มีซุ้มจรนำตึงสี่ด้าน ตกแต่งลวดลายปูนปั้นเป๋นลายเครือเถาล้านนาสีทองนะครับ ปื๊นหลังเป๋นสีแดง ตังในมีพระพุทธรูปยืนอยู่นะครับ น่าจะเป๋นปางประทานพรกาอย่างใดเนี่ย องค์พระธาตุแต๊ๆ ก็เป๋นทรงระฆังคว่ำตั้งบนฐานกลมสามจั๊นอยู่ตังบนปู๊นนะครับ ด้านบนก็มีปล้องไฉน มียอดฉัตรครบถ้วนสวยงามครับ เฮาก็มาหลบแดดยืนดูอันพระธาตุงดงามนะครับ ตังลุ่มเปิ้นก็เป๋นฐานเหลี่ยมย่อมุม มีซุ้มจรนำ มีพระธาตุบริวารตึงสี่ทิศครบถ้วนครับ ลวดลายตกแต่งอาคารตี้นี่ดูงดงามอ่อนช้อยแต๊นะครับ ดูไปดูไปก็งามดีครับ ลวดลายจังหวะก๋านวางลวดลายทำได้งามนะครับ ทำได้งามทีเดียว ช่องไฟอะหยังเปิ้นเนี่ยบ่นักไปบ่น้อยไปนะครับ แล้วก็ตกแต่งอันพื้นหลังด้วยกระจกสีน้ำเงินนี่มันก็จะขับนะครับ ขับหื้อลวดลายสีทองนี่ดูเด่นออกมาเนาะ อันนี้ก็จะเป๋นประตู๋หลังครับ ประตู๋ตี้ตุ๊เจ้าจะขึ้นมา แต่ว่ามีประตู๋เดียวนะครับ ประตู๋หลังบ่ได้มีสองข้าง มีข้างเดียว กอยเรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะลงขั้นไดไปตางเหนือครับ จะไปดูพระธาตุโดยรอบๆ สักหน่อยนะ ตะกี้ดูบ่รอบครับ เฮาดูได้เผิกเดียวเนาะ เวลาเฮาอยู่บนอันเฉลียงเนี่ยนะครับ อยู่ตางเตียวดูระเบียงอะอย่างนี้นะครับเนาะ เฮาลงจากขั้นไดเตียวมาตางเหนือเนี่ยก็ดูพระธาตุได้โดยรอบครับ มันมีตางแคบๆ ก็บ่เป๋นหยังครับ มอกเตียวได้ แล้วก็ดูไปนะครับ ก็จะหันว่าองค์พระธาตุนี่ก็เหมือนกั๋นทุกด้านนะครับ พระพุทธรูปตี้ยืนอยู่นี่ก็น่าจะเป๋นปางประทานพรหรือปางห้ามญาติ บ่ค่อยแน่ใจ๋นะครับ ก็เหมือนกั๋นทุกด้านครับ องค์พระธาตุนี่ก็ดูสมส่วนสวยงาม บริเวณฐานเขียนตังลุ่มนี่นะครับ ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นว่ามีแผ่นโลหะดุนเป๋นลวดลายอันสัตว์ประจ๋ำปี๋เกิดติดอยู่โดยรอบเลยนะครับ เปิ้นเอาโลหะนี่ก็น่าจะเป๋นทองเหลืองอะอย่างนี้ก็นะครับเนาะ แล้วก็เอามาต้อง เอามาต้อง เอามาดุนนี่นะครับ หื้อเป๋นลวดลาย แล้วก็ใส่ลายตั๋วเปิ้งตังในอย่างปี๋งูนี่นะครับ ปี๋เสือ ปี๋กระต่าย หยังก็แล้วแต่ก็ใส่ไว้ลายรอบนะ ข้างละสามเนาะ สามสี่ 12 ก็ครบ 12 ปี๋พอดีนะครับ เตียวมาตังนี้เฮาก็จะหันหลังอุโบสถเปิ้นนะครับ ตกแต่งด้วยกระจกเงาลวดลายเหลี่ยมเพชรนะ เต็มพื้นที่เลยนะครับ ก็จะดูสวยงามแวววับ เวลาเฮาเตียวก๋ายนี่ก็จะหันเงาพระธาตุนี่สะท้อนอยู่ตังใน งามไปแหมแบบครับ เกิดมิติไปแหมแบบ เตียวผ่านระหว่างพระวิหารกับอุโบสถนี่ก็จะหันอุโบสถเปิ้นก็ตกแต่งผนังด้วยกระจกเงานะครับ ส่วนกรอบหน้าต่างนั้นใจ๊ปูนปั้นนะครับ กรอบหน้าต่างใจ๊ปูนปั้นเป๋นลวดลาย มีแต่ตั๋วผนังอย่างนี้ครับ ใจ๊กระจกเงาเป๋นลายเพชรเลยนะครับ ลายเหลี่ยมเพชร ตางทิศเหนือนี่ก็จะมีประตู๋ตางเข้าติดกับอุโบสถแบบล้านนานี่นะครับ หลังบ่ใหญ่สำหรับอันอุโบสถเปิ้นนี่นะ แต่ตกแต่งไว้สวยงามละเอียดละออนะครับ เฮาลองไปกอยใก้ๆ กั๋นบ่ เตียวเข้ามากอยนี่ก็จะหันว่าตังหน้านี่ ก็มีอันฮูปปั้นสิงโตตวย มีพญานาคฮาวบันไดตวย มีตึงสิงห์ตึงพญานาคนะครับ สิงโตเปิ้นก็รูปร่างสัดส่วนจัดดีครับ เป๋นรูปร่างสัดส่วนตี้บ่อ้วนล้ำบ่ผอมล้ำนะครับ มอกเลิงมอกงามนี่นะครับ ส่วนพญานาคเปิ้นนี่ก็เป๋นแบบตี้เปิ้นขดตั๋วเนาะ บ่ใจ้แบบซื่อๆ นะครับ เปิ้นขดตั๋ว มีมกรคาบเหมือนกั๋นนะครับ หรือว่ามีตั๋วอันมอมคาบนี่เหมือนกั๋น แต่ว่าอันขดตั๋วอยู่นะครับ แล้วก็เอาตั๋วเลื้อยขึ้นไปตางบนปู๊นครับ รูปปั้นพญานาคนี่เปิ้นก็ใจ๊วิธีปั้นปูนเอานะ ลวดลายละเอียดละออนะครับ บ่ได้ใจ๊วิธีพิมพ์เนาะ มีเขาน้อยๆ อยู่ตวยนะ นาคอันนี้ก็น่าจะเป๋นนาคดินนะครับเนาะ หรือจะฮ้องเป๋นนาคป่า นาคหยังก็แล้วแต่นะครับ บ่ใจ้นาคน้ำนาคฟ้านะครับ นาคมีสามชนิดนะครับ ตั๋วอาคารพระอุโบสถนี่ก็จะตกแต่งลวดลายปูนปั้นจ๋นเต็มพื้นที่ไปหมดเลยนะครับ บ่ได้มีตี้ว่างเลยนะครับ เป๋นลวดลายหมด เป๋นลายเครือเถาพ่องหยังพ่องนะครับ ก๋างหน้าบันนั่นก็จะเป๋นฮูปจ๊างเอราวัณเนาะ เพดานเปิ้นก็ทาสีแดงนะครับ เพดานตังนอก แล้วก็มีดอกบัวสวรรค์ประดับในแต่ละช่องละช่อง ฝีมือไปดูใก้ๆ นี่ก็ประณีตดีนะครับ ต๋อนแรกนึกว่าเป๋นลายปูนพิมพ์ บ่ใจ้นะครับ เป๋นปูนปั้นตึงหมดตึงล้วนครับ ฝีมือประณีตงดงามอ่อนช้อยเลยนะครับ แม้แต่ลายดอกบัวสวรรค์ตี้อยู่บนเพดานนี่ก็เป๋นลายเหมือนลายเป๋นลายปูนปั้นนะครับ อ่อนช้อยอยู่เหมือนกั๋น เพดานก็ทาสีแดงขับสีทองออกมานะครับ มาดูจะเห็นว่าผนังแล้วก็เพดานส่วนตังในนี่นะครับ ก็ตกแต่งด้วยกระจกเงาทำเป๋นรูปเหลี่ยมเพชรสะท้อนแสงเงานะ สวยงามแปลกต๋าครับ นี่ก็เหมือนกับว่าอันอุโบสถนี่เป๋นอุโบสถเพชรอี้เนาะ มาดูตรงนี้จะหันว่าอันประตู๋นะครับ ประตู๋ของเปิ้นนี่จะเป๋นประตู๋กระจกนะครับ ส่วนตั๋วซุ้มนะครับ ซุ้มตังนี้ก็จะเป๋นซุ้มพญานาค แล้วก็มีรูปปั้นนกยูงนะครับ นกยูงตั๋วก๋างนี่ลีลาเปิ้นม่วนดีนะครับ ลำแพงหางแล้วแป๋งคอ ยึกยักยึกยักนะ บ่ได้แป๋งคอซื่อๆ นี่ก็ลีลาเปิ้นเข้าท่าดีนะครับ เฮาลองเปิดประตู๋เข้ามาในอุโบสถก็จะหันว่าเป๋นภาพวาดสีนะครับ เป๋นเรื่องราวของภพภูมิต่างๆ เนาะ มีหมู่เปรต มีนรก มีสวรรค์ มีอะหยังนี่นะครับ ภพภูมิต่างๆ เปิ้นเขียนสีสดสวยงดงามนะครับ ลวดลายตี้เปิ้นวาดก็ฝีมือดีนะครับ ตังใต้นี่จะเป๋นเรื่องราวของสวรรค์นะครับ มีเทพทั้งสี่ทิศหรือท้าวทั้งสี่นะครับ ท้าวจื้ออะหยังพ่อง อะหยังพ่อง อะหยัง ท้าววิรุฬหกนี่นะครับเนาะ อันนี้ก็จะมีจื้อเปิ้นใส่ไว้ตวยนะครับ ท้าววิรูปักษ์อะหยังนี่นะ แล้วก็จะเห็นว่าแต่ละรูปละรูปก็จะแสดงถึงภพภูมิต่างๆ นะครับ เฮามากอยตังหลังพระประธานนี่จะเห็นว่าเปิ้นวาดเป๋นรูปพระพุทธเจ้าอยู่ในวิมานนะครับ ล้อมรอบด้วยหมู่เตวดา มีเครือกนกตวยนะครับ ฐานแท่นแก้วของพระประธานนี่ก็ตกแต่งลวดลายปูนปั้นลายเครือดอกไม้ล้านนาเนาะ ส่วนองค์พระประธานนี่น่าจะเป๋นปูนปั้นฝีมือแบบพื้นบ้านนะครับ บ่ได้ตกแต่งสวยงามอะหยังนักครับ ทาสีขาว แต่ว่าดูแล้วมีสง่าราศีเหมือนกั๋นนะครับ ตังหน้านี่ก็จะเป๋นพระสมัยใหม่เนาะ พระเหมือนพระพุทธชินราช แต่ตี้สำคัญแล้วก็น่าสนใจ๋แหมอย่างนึ่งก็คือตังข้างนี่ครับ มีเครื่องราชกกุธภัณฑ์นะครับ หรือว่าเป๋นเครื่องหลวงล้านนาตี้เปิ้นเอาไว้สำหรับอันกษัตริย์หรือพระพุทธเจ้านี่นะครับ โอ้ งดงามด้วยลวดลายแล้วก็รูปทรงนะครับ แบบล้านนาโบราณเลย อันนี้ โอ้ น่าจะเก็บฮักษาไว้นะครับ ส่วนเพดานด้านข้างนี่วาดเป๋นลวดลายกินรี ลายกนกประกอบมันลายกระจังนะครับ ใจ๊สีแบบเปิ้นฮ้องว่าโมโนโครมหรือโมโนโทนเนี่ยนะครับ เป๋นสีเดียวดูอ่อนหวานดีเหมือนกั๋นนะครับ เป๋นสีเดียวแต่ไล่น้ำหนักเอา ตังลุ่มลงมาก็มีฮูปเขียนเหมือนกั๋นครับเนี่ย ฮูปเขียนตี้มีแก่นต๋าสามแก่นอย่างนี้นะครับ เหมือนกับว่ามองเห็นเรื่องราวของภพภูมิต่างๆ ต๋ามคติตางพุทธศาสนา เปิ้นฮ้องว่าโลกทีปนีนะครับเนาะ โลกทีปนีเป๋นโลกต่างๆ ครับ ตี้คนเฮาเวียนว่ายต๋ายเกิด เรื่องราวเหล่านี้คงจะเป๋นเหมือนบทสอนหื้อกับคนตี้เข้ามาบวชในพุทธศาสนาเนาะ เวลาเข้ามาบวชแล้วได้ดูฮูปหมู่นี้ ก้อยๆ ศึกษาไปกำอันกำอันนะครับ ว่าตางพุทธศาสนาเปิ้นว่าเถิงภพภูมิจาใดพ่อง หรือคนตี้เข้ามาแอ่วนะครับ มีโอกาสเข้ามาในนี่ อย่างเฮานี่เข้ามา มาได้กอยได้ดูนี่ก็ อู้ นับว่าเป๋นบุญต๋านะครับ ได้มาเฮียนมาฮู้ นอกจากอันเรื่องราวภาพเขียนหมู่นี้แล้วนะครับ เจ้าจะหันว่าผนังโดยรวมๆ เหมือนกับเปิ้นติดวอลเปเปอร์นะครับ แต่พอเข้าไปดูใก้ๆ นี่ก็จะหันว่าลายหมู่นี้เนี่ยวาดด้วยมือนะครับ เป๋นใจ๊มือวาดเอานะครับ เป๋นลายเครือเขา ลายนก ลายกระรอก อะอย่างเนี้ย เป๋นแบบลายล้านนา ทำหื้อเหมือนกับเป๋นวอลเปเปอร์ อันนี้ก็น่าสนใจ๋ แล้วก็มีคุณค่าแหมแบบนึ่งนะครับ ถ้าใจ๊เป๋นวอลเปเปอร์แบบพิมพ์เอาแล้วมาติดนี่มันก็บ่ตะใดเนาะ อันนี้เขียนเอาตึงล้วนเลย โอ้ นี่มีความเพียรสูงนะครับ แล้วก็งดงามเหมือนกั๋น นับเป๋นโอกาสดีนะครับ ตี้เฮาได้ดูในอุโบสถนี่เนาะ เหมือนกับเป๋นโรงมหรสพทางปัญญา ตี้จะทำหื้อเฮาได้ตระหนักเถิงก๋านดำเนินชีวิตนะครับ ว่าชีวิตของเฮาเกิดมาทำไมเนาะ เกิดมาแล้วจะไปตางใดต่อเนาะครับ ทำดีก็จะได้ดีไป ทำชั่วก็จะไปในทางตี้บ่ดีว่านะครับ เฮาก็ออกจากอันอุโบสถของเปิ้นมา เฮาย้อนมาตางใต้เนาะ เตียวผ่านอันวิหารมาตางใต้ มาตางกุฏิตุ๊เจ้านี่ก็จะหันมีพระพุทธรูปอยู่นะครับ เป๋นปางพระนอนนะครับ หรือว่าปางไสยาสน์นี่ครับ อยู่ตางหน้ากุฏิเปิ้นเนาะครับ ตุ๊เจ้าอะหยังเปิ้นอาจจะพักผ่อนอยู่ก็บ่ได้ไปรบกวนนะครับ ดูสักหน้อยแล้วเฮาก็เตียวผ่านมาต่อเนาะ เตียวต่อมาก็จะหันว่ามีอาคารอเนกประสงค์นะครับ มีฮูปเขียนต๋อนพระพุทธเจ้าเสด็จลงจากดาวดึงส์ คลาสสิกดีครับ งามดี ติดกับอันหออันระฆังนี่นะครับ ก๋านตี้เฮาได้มาชมศาสนสถานนี่ก็เหมือนกับเฮาได้มาแบ่งปันสิ่งดีงามจากสิ่งตี้เฮาได้เห็นเนี่ยครับ หื้อมันซึมซับเข้าไปอยู่ในความฮู้สึก แล้วก็เปลี่ยนความฮู้สึกของเฮาเนี่ยครับ เป๋นจิตสำนึกเนาะ แล้วก็ตระหนักในก๋านใจ๊ชีวิตเพื่อความสุขทั้งปัจจุบัน แล้วก็ทั้งภายภาคหน้าเนาะครับ เช่นตี้พระพุทธองค์ได้แบ่งปันความฮู้ทั้งปวงทั้งมวลนี้แก่มวลวิญญูชนทั้งหลายเนาะ ก็เพื่อความสุขตี้จะเกิดขึ้นนั่นแหละครับ ก็ขอสุขสวัสดีมีแก่ท่านครับ จากลุงตรีโวครับ สวัสดีครับ